คลิปที่2ของเล่าเรื่องเพื่อน EP 1เลย
แล้วน้องคนนั้นก็เขาก็เล่นไปแล้วเขาก็ไม่ยอมคืนเฟซเขาก็บอกขอเล่นอีกตาหนึ่งขอเล่นอีกตาหนึ่งจน สายเบเบดมันหัก
อ่ะเคยรู้จักเบเบกันไหมครับรู้ใช่ไหมเออรู้ไม่ต้องเล่าละคือตอนนั้นไอ้น้ำมนต์ตอนนั้นเป็นวันหมอเจาะพอดีด้วยผมอ่ะไปบอกว่า พวกมึงไปเล่นเบเบใช่ไหมงั้นกูขอลองไปดูด้วยนะ แล้วมองบอกได้ไปเจอกันตรงหลังเวทีเลย <coughs> กูก็ไปตามไปตามไอ้น้ำมนต์กับไอ้เฟสนี่แหละไปด้วยกัน มันมีน้องคนป.3เว้ยตอนนั้นอยู่ป.4เอ้ยตอนนั้นอยู่ป.5 ป.5น้องป.3หรือป.4 ป.4น้องป.4พูดผิด ขอไปด้วยครับน้องป.4เขา แบบมาขอแบบเหมือนมาดูแล้วก็มาขอไอ้เฟสเล่นอะเล่น ที่น้ำมนต์เล่าไปก็อาจจะถูกนะแต่ที่สายเบเบดขาดเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
ไอ้เฟซทำไงไอ้เฟซด่าน้องเขาบอกว่า ทำให้พวกเราอ่ะ ผม ไอ้เก่ง หัวหน้าห้องไอ้อะตอมไอ้บาสอะไรแบบนี้ไปฟ้องครู
อ๋อจริงอันนี้จริง
จน
คือตอนนั้นเป็นเรื่องแบบมันด่ากันมันจะต่อยกับน้องแล้วอ่ะน้องเขาก็แบบว่า มาดิมึงเข้ากูก็เข้าอ่ะ ประมาณนั้นมันจะต่อยกันแล้วน้องเขาก็กลับไปเว้ยแล้ว น้องเขาก็บอกว่าจะไปฟ้องคุณสุแน่ น้องเหมือนน้องเขารู้ว่าเราอยู่ห้องหนึ่ง
น้องเขาคือแบบ น้องเขาแค่ขอเล่นเบเบดอะแล้วน้องเขาบอกว่าจะซื้อคืนเฟซ ยังไม่ซื้อคืนเลยแล้ววันต่อมาไอ้เฟซไม่มาโรงเรียน ยังไม่ซื้อคืนเลยครับ แล้วทีเนี้ย แล้วมันมีครั้งหนึ่งที่ ผม ถ้าสมมติ คลิปหน้าผมจะเล่าเรื่องตอนที่ผมจะไปเข้าค่ายลูกเสือ ผมแอบ spoil ไว้ก่อนว่าเขา ลูกเสือเด็ดจริง เก่งจริง ไม่รู้ไม่ทำเก่งจริง ซึ่งผมก็ได้ไปทะเลาะกับไอวิวแอบ spoil ไว้ก่อนนะครับ แล้ว ผมเล่าเรื่องไปแบบนี้มันก็สนุกดีนะ ซึ่งผมขอเล่าเหตุการณ์เรื่อยๆแล้วกันคือ ไอเฟซตอนอนุบาลหรือตอนอะไรมันไม่ร้องไห้เท่าตอนมันเพิ่งมัน ไอเฟซทำไมมันร้องไห้บ่อยครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไอเฟซถึงร้องไห้ ไอเฟซมันเพิ่งมาหนักตอนนี้แหละ แล้ว ไอเฟซมันมีเพื่อนน้อยไม่มีใครกล้าเล่นกับมันหรอก ผมบอกเลยว่าไม่มีใครกล้าเล่นกับไอเฟซหรอก
มันไม่มีใครอยากเล่นกับมันหรอก มันเป็นเด็กนิสัยแย่ไม่ได้แย่ดิ มันเป็นคนที่แบบเอาใจมันอะเอาใจตัวเองอะ
ไม่มีใครกล้าเล่นกับไอเฟซหรอก ใครจะกล้าเล่นกับไอ้เฟสวะ เฟสมันมีเพื่อนน้อย นอกจากผมมันยังมี ไอวิว ผม มันไอเฟซอะมันไม่นับไอวิวเป็นเพื่อน แล้วผมก็เลิกเป็นเพื่อนไอเฟซไปแล้ว ผมเพิ่งมาสนิทกันตอนป.4 แล้วป.5 ก็เลิกเป็นเพื่อนกันก็ยังคุยเล่นกันอยู่ แต่ก็ ไม่หนักเท่าตอนป.4 แล้ว ที่ผมเกลียดไอเฟซคือไอเฟซมันเดินตามมันไปไหนมันเหมือนเบียดเบียนชีวิตอะ
มึงตามกูได้นะมนกูไม่ว่าตอนเนี้ยกูไม่ว่าเพราะว่า กูก็ยังคิดถึงสมัยก่อนที่มึงตามกูอยู่นะไอ้น้ำมนต์ มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับกูมาก
โอ้โห แล้วบอกเลย ผมไปกดอะไรวะเนี่ย ผมบอกเลยว่า เอาวันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้า อยากให้เล่าเรื่องอะไรอีก บอก
ตัดไปจบอย่างนี้เลยเหรอเพื่อนเนี่ย มันไอ้น้ำมนต์เกลียดตรงหลายจุดเลยแหละตรงที่ว่า ร้องไห้บ่อยแย่นิดเดียวมันก็ร้องแล้ว แล้วก็มันชอบเดินตาม มันก็เดินตามกูไหมน้ำมนต์ตอนสมัยก่อน ปัจจุบันไม่ได้เดินแล้ว ไม่ค่อยสนิทกันแล้ว โอเค แล้ววันนี้ก็จบเหมือนกันนะครับผม
มาคลิปหน้ามาเล่าเรื่องเข้าค่ายลูกเสือแน่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันนะมน ขอบคุณที่เล่าเรื่องประสบการณ์แบบนี้ให้ฟัง โอเค ก็สวัสดีก็ได้เวลาพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับทำมา3คลิปภายในคลิปเดียวของไอ้น้ำมนต์ ก็ ระหว่างนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปที่ หน้า Goodbye see you again เฮ้ยวันนี้ทำ3คลิปโคตรเหนื่อยเลยเว้ย